วิวาห์อาจมาแน่ เปิดกาวคู่รักดาราอาจเตรียมลั่นระฆังวิวาห์ในปี หกเจ็ด ถือฤกษ์ดีในปีมังกร บางคนแง้มแพลนออกมาแล้ว งานนี้ขึ้นแทนเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเป็นแน่ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลยจ้า คู่ที่เก้าใบหม่อนและแจ็คแฟนฉัน เรียกได้ว่ารักหวานชื่นจนฝ่ายชายนั้นทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนตีตาจองที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมปี หกหก และเมื่อไม่นานมานี้ทางแจ็คแฟนฉันได้ออกมาประกาศข่าวดีรับปีใหม่ว่าแฟนสาวใบหม่อนกำลังตั้งท้องแล้วแถมยังตั้งท้องได้ สาม เดือน มีลูกรับปีมังกรถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ปีนี้ ส่วนเรื่องแพลนวิวาห์นั้นเจ้าตัวยังไม่ได้มีการเปิดเผย แต่เราก็อาจจะได้เห็นงานวิวาห์ในเร็วๆนี้ คู่ที่ แปด ดาด้าสุชาดา อดีตดาราเด็กชื่อดังจากตำนานสมเด็จพระนเรศวร ก็ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังแฟนหนุ่มนั้นได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งดาด้าเองก็ได้ออกมาเปิดเผยโมเมนต์สุดโรแมนติกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยในคลิปทางว่าที่เจ้าสาวนั้นก็ตื้นตันใจจนเก็บน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลย คู่ที่เจ็ดไต้ฝุ่นกนกฉัตรและนิว รักสุขงอมเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่มที่ได้คุกเข่าแฟนสาวนอกวงการแต่งงานที่ประเทศจอร์เจีย ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าเลขสิบนั้นเป็นเลขที่สวยก็เลยอยากจะให้เกียรติเขาให้เป็นโมเมนต์เป็นความสุขและความจดจำของเขา ส่วนงานวิวาห์นั้นเจ้าตัวได้เผยว่าต้องรออีก หนึ่งถึงสอง ปี ขอเวลาสร้างตัวก่อน คิดว่าการแต่งงานนั้นต้องใช้เงินเยอะพอสมควร แถมแพลนก็เป็นการจัดงานแต่งเล็กๆที่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่แน่เราก็อาจจะได้เห็นงานวิวาห์ในเร็วๆนี้ คู่ที่ หก วุ้นเส้นวิริฒิพาและไฮโซนิก เรียกได้ว่าสละโสดไปอีกคู่หลังจากที่คบหาดูใจกับนักธุรกิจหนุ่ม ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ทั้งนี้วุ้นเส้นก็ได้ออกมาเปิดเผยงานแต่งโดยเปรยๆไว้ว่าเป็นเดือนกันยายนในปี หกเจ็ด คาดว่าจัดงานไม่เกิน สอง วัน ส่วนเรื่องขั้นตอนนั้นจะทำตามประเพณีทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตกลงเป็นเมื่อไหร่ แต่ไม่ใช่ปี หกหก แน่นอน เดี๋ยวจะดูในปีหน้าจะที่ไหนยังไงต้องใช้เวลาเตรียมงาน หวังว่าให้งานแต่งนั้นเป็นงานเล็กๆจัดแบบอบอุ่นอบอุ่น คู่ที่ ห้า แก้มบุ๋มปิยดาและพีทกันตพร ที่เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่เกาะพะงัน หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปีสำหรับว่าที่เจ้าสาวหมื่นล้านก็ได้เลือกวันดี ถือฤกษ์ดีในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมในปี หกเจ็ด เป็นวันเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ ซึ่งงานนี้แก้มบุ๋มได้ตั้งใจจัดขึ้นแบบเรียบง่ายเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ส่วนรายละเอียดต่างๆในงานเจ้าตัวขอยกหน้าที่นี้ให้กับหนุ่มพีทเป็นคนเลือกเกือบทั้งหมด แถมก่อนหน้านี้ก็ได้มีภาพของสองครอบครัวมาพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อคุยเรื่องงานแต่งของลูกๆที่แพลนเอาไว้ว่าจะจัดในปี หกเจ็ด งานนี้หลายคนก็เตรียมรองานแต่งของพีทและแก้มบุ๋มอลังการเป็นแน่ คู่ที่สี่ มิ้นท์ณัฐวราและยังวิทวิทย์เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยนะคะ หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี ในที่สุดฝ่ายชายนั้นก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานขณะที่นั่งเรือหรูชมวิวสุดโรแมนติกที่ต่างประเทศ พร้อมกับเปลี่ยนสถานะจากคำว่าแฟนสู่การเป็นคู่ชีวิต ส่วนเรื่องแผนวิวาห์นั้นเป็นต้องสะดุดไว้ก่อนหลังธุรกิจโดนพิษโควิด สิบเก้า เล่นงาน ตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันไว้ก่อน แต่ปักธงไว้แล้วว่ายังไงก็แต่งกับคนนี้ คู่ที่สาม เบ้นปุญญาพรและแก๊ปวิทนา ขึ้นแทนเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงอีกคู่ หลังจากที่ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางกรุงปารีสเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่อีกหนึ่งสเต็ปหลังจากที่ทั้งคู่นั้นบ่มเพาะความรักกันมานานเกือบห้าปี ส่วนเรื่องแพลนงานแต่งนั้นนักแสดงสาวบอกว่าอาจจะเป็นปลายปี หกเจ็ด เลย แต่ก็ยังไม่เคาะเดือน ตอนนี้ก็ขอทำงานก่อน มีได้ไปดูฤกษ์บ้างนิดหน่อย ขอเลือกให้ลงวันก่อนว่าจะวันไหนดี ซึ่งตนนั้นก็เป็นคนที่จริงจังกับฤกษ์มากๆ เพราะว่ามูมาขนาดนี้ ตั้งใจจะให้เป็นช่วงปลายปี หกเจ็ด เพราะว่าจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย เนื่องจากต่างคนนั้นก็ต่างทำงาน งานนี้ก็ต้องมารอวันที่ทางเจ้าสาวป้ายแดงนั้นมาเคาะวันอีกที คู่ที่สอง พี่สาลิตและพิมโรส สิ้นสุดทางเพื่อนอย่างเป็นทางการไปอีกคู่ที่โด่งดังมาจากซีรีส์วัยรุ่นยอดฮิตอย่างฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ซึ่งก็ได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหลังจากที่ทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนกันมานานถึงเจ็ดปี ก่อนจะขยับสถานะมาเป็นแฟนได้เป็นปีกว่า โดยทางฝ่ายชายนั้นก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน แม้ว่าจะยังไม่แย้มแพลนแต่งงาน แต่งานนี้เราก็คงจะได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอน คู่ที่หนึ่งแพรแอมมารีและเจเจกลิ่นประทุม หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีสำหรับคู่ของนักแสดงสาวอย่างแพรแอมมารีและเจเจกลิ่นประทุมน้องชายสุดที่รักของเอมมี่กลิ่นประทุม ซึ่งในที่สุดฝ่ายชายก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในบรรยากาศสุดโรแมนติกที่จังหวัดกระบี่ ซึ่งงานนี้ทางเจ้าสาวป้ายแดงอย่างแพรก็ได้ออกมาอัปเดตงานแต่งที่อยู่ในช่วงกำลังเตรียมงาน งานนี้เราก็คงจะได้เห็นงานวิวาห์ของทั้งคู่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน